ได้อยู่
สวัสดีครับ เบนิฮารุกะไร่แดงสะอาดนะครับ ตอนนี้ชำแล้ว F ได้ F นะครับ ก่อนที่จะหมดนะครับ มีไม่มาก อันนี้อบด้วยหม้ออบลมร้อน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ชำประมาณนี้เลย พร้อมทานครับ อาจจะมียังไม่ถึงกลางหัวบ้างนิดหน่อยยังไม่เต็มร้อย
ยังไม่เต็มร้อยยังไม่เต็มร้อย
แต่ว่าถ้า F ตอนนี้ไปถึงก็ชำพอดีครับ ตอนนี้กล่องพร้อมครับ กล่องพร้อม กล่องพร้อมส่ง
แอดมินไม่ถ่ายนะแอดไม่ถ่ายแอดมินนะ
แอดมิน แอดมินไม่ให้ถ่าย
แอดมินโพส
เพราะแอดมิน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแอบดูนิด แอบดูนิด แอบดู ยังไม่เห็นแอดมินครับ เห็นครึ่งตัว ครับ ไร่แดงสะอาดเกษตรกรออนไลน์ครับ พร้อมจำหน่ายแล้วครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดไหมคะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด มกราพ่อเองอะสิ <laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน
เมษา
ยี่สิบเจ็ดเมษา ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ นี่เหลืออยู่ไม่กี่ตะกร้าแล้ว ขายสามวันก็น่าจะหมด F ได้ F ครับผม ครับ มีส้มโอกินาวา เบนิฮารุกะซินสวีทนะครับ
ไม่
นี่เป็น
หรือหรือเบเบใหญ่
เบนิฮารุกะเหลืออยู่ประมาณสิบตะกร้านะครับ ตรงนี้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวทำไมอ่ะ
ส้มโอกินาวา อันนี้เป็น
ทำไม่ได้ไป
ซินสวีทนะครับ วันนี้ลอยล่อไปเยอะมาก ขายดิบขายดีครับ เพราะของเขาอร่อยจริงครับ
ที่แรกทำผิดไง
อันนี้ส่งเกินครับ ส่งลังไล่เลยครับ ส่งสั่งกล่องเดียว ส่งไปสองกล่อง แม่ค้าใจดีมาก
อ่ะ